อันนี้บ่าวเคนเอาได้ไหมเอาได้ไหมเร็ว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 นี่บ่าวเคนมันจะขึ้นฝั่งเร็ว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 
เดี๋ยว ว้าย นี่
ได้แล้วป๊าดดูความเงียบเสียงสติ๊กคือสิดังคือกล้องนำบนนี้พี่น้องมาดิ
ตัวปักใหญ่
มาดิ
ไล่คุบเอาเลย
พี่น้อง
ทุบอยู่ทุบอยู่
บ่าวเคนว่าฮึฮึ ฮึฮึนี่หมายความว่า มันต้องติดตัวอะไรสักอย่าง
มันดิ้นดุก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 อยู่นะ ชักมันจะอยู่อยู่ปะ
อ๋อเนี่ยคือมันหนาแท้
นั่นแหละ
มันเปิดอะไร
อันนี้ให้ดิโอ้สติ๊ก
โอ้ พี่น้อง โอ้ คุณน่ะ อีพ่ออีแม่โก
ฝนตกแล้วพี่น้องโอ้ยแห้งขนาดเลยครับมือนี่ คุณน้อง ปลายพญากระบี่ฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง ชุ่มฉ่ำแล้วจากที่แล้งมานาน ฝนไม่ตกเลยวันนี้มาชุ่มฉ่ำเลยหนู ตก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 ให้เต็มที่ กระบอกเคนจะได้ไปไต้กบ หรือออกไปจับกบจับอึ่งแล้ววันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง เนื่องจากฝนตกตอนเย็นเนาะที่บ่าวเคนถ่ายไว้ตรง ต้นคลิปครับ ก็เลยพาสาวติ๊กออกมา หาไต้กบไต้อึ่งลองเบิ่งพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานสิออกให้เฮาจับอยู่บ่เพราะเป็นฝนใหม่เนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า เทสเสียงพี่น้องมือนี้บ่าวเคน ซื้อไม้มาใหม่
<laughs> จะเสียง เป็นใดก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์หน่อยเด้อบอกหน่อยเด้อครับอยากให้พี่น้องได้ยินเสียงชัดๆเพราะพี่น้องหลายคนก็ว่าเสียง
เนาะ ค่อย
เบาเคนค่อยครับ
เว้าค่อยอยู่แล้วเห็นไม้ ตัวเก่ามันเสียงค่อยเนาะ
แม่นมา
แต่ที่แน่ๆพี่น้องตอนนี้แมงเม่ามันออก
แม งเมาออกหลายหลาย
มันหุ่ม เดี๋ยวมันหุ่มกล้องเขาอยู่มันบินตำอยู่นี่
มา
ไป
บ่เคนเตรียมแหมานานกลัวบ่ทัน
ฟาดเอาเหมาหวานเอาพี่น้อง
เฮาสิเป็นรุ่นกัน
เบิ่งแมงนี่แหม ฟาด แมงลุมเสาติ๊กไปทางใดบ่เคน ฝั่งพุ่นฝั่งพี่
ฝั่งพี่
ไปฝั่งพี่บอกไป
ฝั่งพี่ก่อน
ฟาดโอ้ยแมงเต็มคอเลย
พอดีกบอยู่พอตัวนึงอยู่ในคลอง
โอ้อยู่ไกลแท้
อยู่ในคลอง
บ่เคนเห็นตากบเลยแม่นบ่
จ้ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่เคน
สองตัว
ไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายกันเนาะถ้ามีแมงบินตามกล้องเด้อพี่น้องเห็นอาหารค่ะแมงหลายขนาด
มันหมุน
มาพี่น้องถึงแล้ว เคนเตรียมแล้วถึงมันเห็นบ่อนกบอยู่แล้ว ฝนแห้งๆแต่ว่าด้วยความที่มันแรง น้ำ
อึ่งสติ๊ก
มันดูดซึมไปเบิดแล้วจ้ะ บ่าวเคนย่านมีน้ำติดแหมานำบ่มีก็หว่านแห้งๆนี่ละ จักโต
ไปใส่แล้วสติ๊ก
โอ้แมง
เมฆไปใส่แล้วอ่ะ
งาน โดดไปแล้วบ่
โดดลงไปยังสติ๊ก
ติ๊กบ่เห็นแล้ว
มันขึ้นมาเมื่อกี้นี่
ติ๊กบ่เห็น เพราะสติ๊กบ่ได้เปิดโคมบ่ได้เปิดหัวไฟ
เปิดหัวไฟเลยสติ๊ก
ยังซอยบ่เคนกับพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ บ่เห็น
ตัวพักใหญ่มันขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันมีหูเนี่ยฮะ
จัก โอเคลงไปเบิ่งดู
เนี่ยมันขึ้นมาตรงเนี้ย จ้ะ
บ่เห็นจ้อย
มันเข้ามาในเนี้ย
บ่เห็นมันโดดลงบ่เคนเอ้ย
ไม่เห็นปะ
บ่เห็น มันสิลี่อยู่นำป่าหญ้าบ่นี่แหละ
ตัวปักใหญ่
เห็นไหม
บ่เห็น
มีรูมีอย่างเนี้ย
โดดขึ้นไปนี่แหละมิดเลย
ลี่แล้วแหละทางนั้นกะ
โอ้ สติ๊กไปแล้ว
ลัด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  โอเคมันออกมาพี่ ลัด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 
ออกมายัง
มันนิ่งแล้ว
ตัวใหญ่ขนาด
นี่นี่
คือกันเด้อ
พี่บอกเคนพี่บอกเคน นี่มันนิ่งดูนี่ บอกเคนมันโดดลงเร็วบอกเคนมันโดดลงเร็ว เดี๋ยว เห็นบ่ ดูมันอยู่นี่บ่นี่ ยังบ่โดดอยู่แถวตีนนี่แหละ
ยังบ่โดดที
ยังมันโดดมันต้องเห็นเพราะข้างล่างมันเป็น
เสียงดังตุ๊บเลยเด้
นั่นบอก นั่นโอ้ยยังอยู่
ยังอยู่
เดี๋ยวติ๊กรัดทางนี้เด้อ บ่าวเคนวิ่งมาบ่าวเคนมา ไล่มาลงแม่ เมื่อกี้มันจะเดินมาหาสติ๊กเลย บ่าวเคนโดนแล้วอยู่ในหันพอดีบ่าวเคนเหลืองเฮ้ออยู่หันนี่หันนี่บ่าวเคนมาได้ไหม
เดี๋ยว
มาได้ไหมเร็ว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 นี่บ่าวเคนมันจะขึ้นฝั่งเร็ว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 
ว้าย นี่
ได้แล้วป๊าด ดูความเงียบเสียงสติ๊กคือสิดังกึกก้องนำบนนี้พี่น้องมาดิ
ตัวปักใหญ่
มาดิ
ไล่คุบเอาเลย
โอ้เหลืองเออกบออกจากเบ้าพี่น้อง
คุบออกจากเบ้า
เอาใส่พี่น้องฝนตกเลยเมื่อกี้นี่จับอึ่งเนาะบอกเคนเนาะ
จ้า
จับอึ่งเมื่อกี้นี่อึ่งก็ออก
เหนื่อยเลย
กบมันออกจากเบ้าจากไงอึ่งก็ได้
หาต่อหาต่อ
ไปไปรุ่นกันต่อพี่น้องอย่างมันแล่นเข้าป่าหญ้านี่แหละ
น้ำเต็มคลองเลยสติ๊ก
บอก
ครบครบครบตัวนี้ตัวนี้
บอกเคนเจอกบแล้วพี่น้อง ปาดน้ำเต็มคลองเลย ทันแน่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  โดดดงดงจะอยู่
เฮ้ยเข้าเผาเข้าเผา นี่
เห็นดิ เห็นพี่น้อง หวานมาแต่ไกลเลย
บานดีขนาดเทนี่ก็ได้
จักโต
ตัวเดียวตัวเดียวโอเคเห็นตัวเดียว
โอ้ พ่ออีแม่กบเท่า น้อง ออกจากไง กบออกจากไงมันจะตัวเหลืองๆเลย โอ้
โอเค <laughs> ตัวที่สอง
โอ้
เบิ่งอีกก่อน
ก็มีอีกแน่ โอเคเรามาใส่เลยจ้า
จ้า โอเคเห็นมันงอขนมาอีกตัวหนึ่งลงไปแล้ว
เอา
แต่ตัวนี้มันเอาง่ายกว่า
ฮันเน่บ่แม่นบ่สาหาบ่แม่นตะกบบ่ เพิ่นติบ่จักตะกบ
บ่แม่นเครียด
พาดพี่น้องเบิ่งน้ำนี่
เมื่อวานบ่มีน้ำเลย
พาด
สอง
สอง เอาหาอีกดูมันต้อง มีมาเรื่อยๆนี่เพราะมันต้องมาไข่เนาะบอกเคนเนาะ
ใช่เดี๋ยวบอกเคน สังแหก็
ไป ลุ้นกันต่อจ้าตัวที่สองแล้ว มาพี่น้อง บอกเคนที่ลองหว่านเบิ่ง บอกเคน ว่าคือเห็นตัวนึงมันงอยไหมอยู่แต่ตัดสินใจเอาตัวเมื่อกี้นี้ก่อน ย่ามันมุดลงน้ำและบ่าวเคนก็เลยว่าสิลองหว่านเบิ่งจะบนนี้ เอาไม้ขึ้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแหสิบ่จมน้ำแถวหันแหละเพิ่นว่าเพิ่นเห็น ป๊าดพี่น้องแมงไม้หุ่มสติ๊กมันมาตอมไฟ หวังร้อยโตตอนนี้อ๋อ เต็มคอเลย
โอ้ไม่ได้ยินเสียงเขียดแบบนี้มานานแล้ว มันแรง
แรง ฝนแรกของปี ใช้คำนี้ได้เนาะบ่าวเคนเนาะ
จ้า
เพราะฝนบ่ตกมานานมากเลย ตกแฮงอยู่นี่
ลองเบิ่งก่อน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง แตกบ่แหค่ะ
แตกอยู่
<laughs> บ่ทันเห็นนำ ป๊าดพี่น้องจ๋านี่แมงอันนี้ นี่นี่นี่ นี่ หุ่มสติ๊กอยู่ตอนนี้ มาตอมไฟเห็นดิ พวกอึ่งพวกกบพวกเขียดที่ออกจ้ะ มากินแมงนี่แหละ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน มีอะไรไหม มีอะไรแต่บอกเคนสิหวานถือหรือบอกพ่อบอกเคนว่าคือเห็นตัวนึงมันโดดลง เงียบอะ
เงียบ
ตึกตึกตักตักอยู่บ่
ทึกทึก
มีบ่
ทึกบ่
เอา
จักแหละทึกบ่กิ่งไม้บุตึ๊ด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 อยู่ มีอย่างเนี้ยโอ้ยมีโอ้ยรถ
หลุดเลย
สองตัว ได้ตัวหนึ่ง
ได้บ่
ได้ตัวหนึ่ง
ได้บ่ ได้ตัวนึงฮันดี
อีกตัวหนึ่งหลุด
ฮันมาเอาไว้เร็วๆไปเอาอีกตัวนึงมันอยู่แถวนี้แหละ
อีกตัวหนึ่งหลุด
ฮันได้สองตัวพี่น้องแต่ว่ามันหลุดตัวนึง โอ้พี่น้อง บึงกบออกจากเบ้าออกจากไงมันสิโตสีเหลืองๆแบบนี้เนาะ
เหหมา
มันเอาไว้ก็ไว้ก็โอ้ดีๆบอกเคนฮันคือว่าเห็นตัวนึงโดดลงเพราะว่ามีสองแบบนี้จักก็มันโดดลงก่อนหน้าไป10กับบ่จัก
ขึ้นมา จาก
หวานรัวๆเลยบอกเคน
ตอนเข้ามาบ่เห็น
เนาะนี่พี่น้องมันเป็นน้ำเต็มนี่ อ่ะเดี๋ยวรุ่นตัวต่อไปเนาะจ้ะให้บอกเคน เก็บกบตัวนี้ก่อน มา รุ่นกันต่อพี่น้อง
โอ้โห อาดถึงเครียด
บอกเคนคิดถึกแล้วเอาเหมาหว่านเอา เพิ่นอ่านว่า เพื่อหนองนี่มีน้ำจ้ะ
เพื่อนน้องนี่มีนะ
ปีที่แล้วเขาเคยเนาะถ้าพี่น้องเคยเบิ่งในช่องเก่าๆ เอาหว่านเหเอาถ้าเป็น ชมวกหรือ ซ่อมบ้านสติ๊กเอิ้นซ่อมแทงกบเนาะ
บ่ค่อยทันโอเค
มันบ่ค่อยทัน แล้ว
โอเคแทงบ่แม่น
แทงบ่แม่นกับแม่นบวกกับมันเจ็ดให้กบตายไปนะ เฮาหว่านเหเอาแบบนี้มันจังบ่ตายอยู่กับเฮาได้หลายมื้อ
บ่กระดุกกระดิกเลยแท้รอบนี้
ถ้าบ่กระดุกกระดิกกันย่ายที่ บ่มี อ่ะย้ายที่ มาพี่น้องลุ้นกันต่อ เฮ้ย แตกดีคัก ทันกบบ่นอ
แถวนี้เต็กหญ้าหลายๆกลัวมันบ่ทัน
โอ้ถ้าหญ้าหลายแล้วมันสิเปิด มุดออกได้เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
ตึกตึกตักตักบ่ เงียบกิ๊บ ฮึฮึพี่น้อง
ทึกอยู่ทึกอยู่
เอาเขียนว่าฮึฮึ ฮึฮึนี่หมายความว่า มันต้องติดตัวอะไรสักอย่าง
มันดิ้นดุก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 อยู่นะ จักมันสิอยู่อยู่บ่
อ๋อหญ้าคือมันหนาแท้
นั่นแหละ
มันเปิดอะไร
ฮันดิฮันดิดิโอ้โหสติ๊ก
โอ้ พี่น้อง
โอ้โห
โอ้ คุณน่ะ อีพ่ออีแม่กบ
โอเค
มึงดูเอาเทียบกับฝ่ามือบอกเคนดู โอ้พี่น้อง ครึ่งโลตัวนี้ โอ้
มันดึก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 อยู่
ดิ ในที่สุดก็ทันเพื่อน
ดึกดึกดึก ปอด
อ้าวพุ่นนะ
นี่แต่มันบจีกแหออกเนาะ
มึงไหมจนเหลือมือข้างบ่ใส่ถุงมือค่ะ โชว์พี่น้องเบิ่งคักๆดู นะพี่น้อง นะ โอ้ เอามาเก็บเอามาใส่
ใช่ใช่
หวานอีกอยู่บ่รุ่นอีกอยู่บ่ มันยังอีกตัวนึงเลยเนาะ
จ้ะ
ไปทางเดิมบ่บอกเคน เอาพี่น้องเก็บกบก่อนเดี๋ยวมารุ่นบาทต่อไปจ้า บ่าวเคนเจอกบอีกแล้วพี่น้อง ย้ายออกมาของแรกที่เราได้ตัวแรกอะจ้ะ บนหัน หามันพอเจอแล้ว ติ๊กยังบ่ถ่ายไปใกล้ๆอย่ามันตื่น
นี่สติ๊ก สติ๊กมันอยู่ในเหวแล้ว
สิได้
สติ๊ก เหกลัวไว้กันพลาด
เจ้าที่ยังบ่เห็นโอ้ พี่น้องนี่ดิ ตัวปักเอฟ เห็นแล้วเห็นแล้ว ฮึบ หุย ตัวปักเอฟเลยนะ ตัวที่ ห้า
ฮอด
ข้างในห้องเหรอบ่าวเคน
วะ
ในโบ
ในสระนะ ตัวที่ห้ามาใส่ถุงแยกก่อนพี่น้อง
บ่าวเคนใส่ถุงแยงก่อน ตัวที่ห้าแล้วโอ้บ่าวเคน เอานี่ออกก่อนถุงอึ่ง มันต้องแยกเจ้าอึ่งมันเป็นมียาง
อึ่งกระจับพี่น้องดิ
เด็กอึ่งก็ได้ตั้งหลายตัวเลย สติ๊กสิเอาไว้เอ็ดสุ่มเมื่อบ้านอึ่งนะ
ถึงอึ่งไว้ก่อน
มา พี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวเคน
เดี๋ยวเลาะน้ำสายคลองต่อ
ลุ้นกันต่อไปจ้า มาพี่น้อง ลบไปลบมาระหว่างคลองแห่งกับคลองที่มีน้ำนี่แหละ คลองแห่งเขาได้ตัวหนึ่งเขาลบไปเมื่อกี้นี่กลับมาคลองมีน้ำอีก บ่าวเคนจ้องอยู่เผื่อมีตัวมาใหม่
สองโต
สองตัวเลย เห็นแล้วพี่น้อง เป็นได หนึ่ง
ลงหันตัวนึงแล้ว
ฮะ
ลงอยู่หันตัวนึง
โดดลงเลย
โดดลงตัวนึง พี่ทันจักโตเด้
เป็นอย่างหวานเหี่ยวบ่แตก
แห่บ่แตก
<laughs> เล็งมาแต่ไกล
แห่บ่แตกก็เด็กมันเปิดป่าหญ้าด้วยอ่ะโอ้ยตาย
โอ้ย ตึกบ่ตึกบ่ตักเลยนี่เนาะ
บ่ลงน้ำซ้ำ
เอาไหมเอาไหมบ่อนเก่านี้แหละ
แห่ข้าง แห่ข้าง
โอ้
สารเล็งซะดิบดี
เอาซ้ำบ่อนเก่านี่แหละ
จ้ะเดี๋ยวฟังแห่ก่อน
สางเหกับพี่น้อง มา เล่นกันต่อ หวานที่เดิม เขียดน้อยเด้พี่น้องห้องยองสวยๆอยู่นี่ สติ๊กที่ถ่ายให้เบิ่งเด้อเพิ่นสิห้อง พุงแวบพุงแวบอยู่
ใส่เนาะสองตัวนะ
หรือว่าไม้ตัวใหม่เฮาอาจสิเสียงเขียดเข้าบ่หลาย จับแต่เสียงสาวติ๊กกับบ่าวเคน ตึกตึกตักตักแม่
ยัง โอ้ สองอีหลี สองโตดิ
พี่น้องจ้า
สองโตอีหลีทันแล้ว
นั่น เด้
ได้สองเลย
เรียบร้อย ค่อยเด้อ
พี่บ้าได้กบว่ะดิ
<laughs> พี่ว่าได้กบ อ่ะนี่พี่น้องนี่เด้ กระเป๋าเพิ่นกะ พ่ออีแม่วันนี้ได้หาโต ตัวใหญ่อีหลี
ตัวใหญ่
พ่อเพิ่นเพิ่งเข้าออกโอ้เพิ่งออกจากไงเนาะ
จ้ะเข้าไง
ดิ
ป๊อยเพิ่นขึ้น หลังแบบนี้
ใช้อีกตัวนึง
นี่ไง
อ๋อ
ขึ้นหลัง
ด
นี่หนึ่งตัว
ี สองตัว มาให้บ่าวเคน
ตัวน้อย
เรามาลุ้นกันบาทต่อไปทางพูนน้ำบ่าวเคนเนาะ
จ้ะไป
บ่าวเคนช่วยบาทนะพูนอีกจักบาท มาลุ้นกันอีกจักบาทพี่น้องน้องนี่ ได้บ่ได้เฮากะสิ
เสียงกบฮ้องขนาดเลย
ไปบ่
อยู่มุมไหน
ไปย้ายหนองกันเนาะ
เดี๋ยวเรา
ถ้าบ่ได้บาทนี้เฮาสิพาพี่น้องย้ายหนองกันจ้ะ
ย้ายหนองลองเบิ่ง โอ้ ข้างป่าหญ้าอยู่
เอาหญ้ามาเป็นพวง แบบนี้เปอร์เซ็นต์แบบกบรุดได้ป้าดพุ่นบ่เคน
โอ้กิ่งไม้ก็มี มัดซิดสติ๊กแบบนี้
เนาะ
พี่เนาะ
พุ่นนะ
ยาย
ป้าดเอาสางแหรัวๆ
กิ่งไม้เรียบเลย
ไปรุ่นหนองใหม่กันจ้า
กบฮ้องพี่น้องได้ยินป่ะ นี่นะ
เสียงกบฮ้องพี่น้อง
กบอยู่ฝั่งพุ่นสติ๊กเสียงฮ้อง
มาอีกหนองหนึ่งแล้ว ทันบ่
จัก ไม่รู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรมั่ง
พาด
แต่กบเข้าไปในแหอยู่ในแหอยู่ แต่ไม่รู้ข้างล่างมันมีอะไรมั่ง
เหอะขนาด มา ทันอยู่บ่
โอ้โหแหเปิด
แหเปิดบ่
แหเปิด
ทันบ่เนาะ
คากิ่งไม้ทันไหม
ย่านบ่หันบ่อยู่ บ่อยู่เขาก็ว่านลงไปในน้ำเลยบ่เคน <laughs> วิทันเนาะ โอ้ขี้เหยื่อลายพี่น้อง อันนี้นี่ บ่เคนบ่เคนยังเด้อเร็วเร็วเร็ว อันนี้
ทันทัน
อันนี้ทัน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 
ทันพี่น้องโอ้ยใจหายใจคว่ำนึกว่าบ่ทันละ
โอ้มึงน้องเพิ่น ฟาดหกพัก ให้ได้บ่เฮ็ด
กระตู
โอ้
ของไทยไทวี
ปกติเห็นอย่างดิ้นแล้วว่าแต่กบบ่แม่นเนาะ มีอยู่บ่ เดี๋ยวให้บ่เคน
โอเคได้ยินเสียงห้องอยู่คลองต่อกันคลองข้างถนน
ฟังกันนะ มันติดบ้านคนน่ะยันหมา
นั่น
หมาเห่า
ได้ตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้
โอเค ที่เหลือเห็นตัวเดียวนี่แหละ
บ่
จ้ะที่เหลือเห็นแต่ คางคก
มีตัวเดียวนี่เนาะ กระตุ
ไปหนองใหม่กันเนาะ
ไปจ้า มาอีกคลองหนึ่งแล้วนี่ คลองที่เราเคยมาลากแย่งกันนะจ๊ะ โอ้บอกเคียงข้ามไปฝั่งไปแล้ว เสียงยังโดดจุ้มแล้ว อ๋อเห็นกบอยู่ฝากผู้เบาะ พี่น้อง
โดดไปใส่แล้ว
ฮะ
มันโดดไปใส่แล้ว
สติ๊กบ่เห็นนำ ไปแล้วบ่
ไปเลย
มีเสียงโดดลงน้ำจ่อมเลยได้แต่ว่าบ่รู้ว่ากบหรือเขียด มันยังอยู่ในป่าจ้ะพี่น้องมันยังบ่ออกมา มันยังบ่มาไข่
เสี่ยงเบิ่งจักบาทก่อน
เอาลองเบิ่ง
โอ้โหเหก็ได้
หวานก็ มันบ่แตก เขียดอีโม่หลายๆพี่น้อง
มันบ่แตก เหก็ได้
หวานก็บ่แตก
เหหอดบ่แตกเลย
สรุปบ่มีกบบ่นี้เนาะ
บ่เห็น
มันยังบ่มา
มันยังบ่ออก
มันยังบ่ออก
บ่ออกพี่น้อง ในการพี่น้องบ่มีมุมนี่ เพราะว่า เพิ่นยังบ่ทันออกปานใด
จ้า
ทำมาแต่หัวค่ำ แต่หนองที่ผ่านมาก็คุ้มพี่น้อง คุณเนาะ ติดโคมกัน
ทั้งหมดกี่ตัว
8
มีตัวหนึ่งบอกตัวสุดท้ายบอกเคนบ่ได้ถ่ายสติ๊กบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบอกเคนหวานได้ตัวหนึ่ง
ตัวน้อยตัวนึง
นี่นะพี่น้อง โอ้ยหมานได้แนวใหญ่แนวกินจ้า
ฝนใหม่ฝนแรกพี่น้อง คุ้มค่าบ่ผิดหวัง
จ้า
หมานคือเก่าครับ โอ้เสียงเจ้าเจ้าเลยเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้าหมานคักพี่น้อง
บ